ติดตามความรู้รีวิว DIY ดีๆ ได้ที่ กลุ่ม Facebook Yaris ativ Society
จากคำถามหลังไมค์นะครับว่าหัวเทียนเนี่ยสามารถถอดมาทำความสะอาดได้ไหมและจะทำความสะอาดอย่างไรใช้อะไรทำความสะอาดนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ หัวเทียนอันนี้จะเป็นหัวเทียนมอเตอร์ไซค์นะครับ เอามาทดสอบให้ดูกันเฉยๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสเปรย์ทำความสะอาดนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้แหละนะ วิธีการฉีดล้างทำความสะอาดนะครับ ผมก็จะใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดนะครับ จะไม่ใช้น้ำยา พวกเป็ดนะครับหรือน้ำยาล้างห้องน้ำแช่นะครับ เพราะว่า ตัวหัวเทียนเนี่ยมันจะมีสารเคลือบทนความร้อนนะครับ ผมก็เลยจะไม่ใช้วิธีการแช่นะครับ ก็เลยจะใช้วิธีการสเปรย์เอานะครับ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทดสอบกันนะครับ ทางซ้ายมือนะครับคือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนทางขวามือยังไม่ได้ล้างนะครับ เริ่มการทดสอบนะครับ จะเร่งไปที่ 6,000 รอบก่อนนะครับ แล้วก็จะขยับมาที่ 1,500 รอบนะครับ สังเกตไฟด้านซ้ายมือนะครับ จะมีความแรงกว่าทางด้านขวามือเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นการล้างทำความสะอาดหัวเทียนนะครับ ขอบคุณครับ
Yaris ativ Society.